จริงๆแล้วผมก็ผมไม่เป็นคนที่กินเนื้อเก่งหรอกครับก็ว่า ก็ชื่นชอบ ในการกินมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ เนื้อเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็ขาเองเด้ แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ขาแล้ว แต่ก่อนผมเป็นผมขาเนื้อเด้ครับ ครับ ครับ โอ้คำนี้อยากให้ลุงหลุย เบิ่งเด้เนาะ ลุงลุงหลุยบ้านสูงเบิ่งเด้เนาะอาจารย์เนาะ ครับเบิ่งเด้อลุงเอ้ย คำใหญ่ๆร้านกินเพื่อ ครับ ไป แต่ในส่วนตัวในส่วนตัวผมนะผมมักแดงๆ ครับ เราจะกินเลย
ไปกินเที่ยว ไปกินเที่ยว
เอาตามไปกินเที่ยวพวกเนี้ย
อืม
อืมสี่คูณสี่เพิ่งกินเที่ยวเอ้ย นะท่ง ผมก่อนอื่นกับว่าดีเอฟซีครับ ไปได้เนื้อมาเมื่อนี่เนื้อสดๆเลยพี่น้องตับหวานๆพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตับงามครับครับพี่น้อง เบิ่งดูเนื้องัวหน่อย สามสิบกีบน้อยๆเบิ่ง หัวราคาหมื่นกว่าบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็เนื้อสัน เนื้อสันเอาย่างละหน่อยครับ พอกินผู้เดียวมันบ่นั่นอันนี้เนื้อนอก เนื้อนอกครับ นอกกับตับ แซ่บๆ พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ ครับพูดอ่ะ มึงตับดูพี่น้อง มึงดูพี่น้องตับงามครับบ่พี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องมามากินน้ำกันเดี๋ยวให้ขออนุญาตใส่จะบุยก่อนพี่น้อง แป๊บนึง แม่แล้ว อันนี้ร้อยเลือดครับอืม ร้อยเลือด งัวขายไหมไหมพี่น้องคนน่ะ <coughs> เมื่อผมไปเอานี่เขาบอกได้พี่น้องกันซิมก่อน สดเลือดแดงๆเลย อืม อืมมาแซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บครับ แซ่บ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งน้ำ ขาดไปเลย สวม ครับ น้ำยา แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ปาดพี่น้อง เอา โฟกัสเนื้อพดเดี๋ยวนะ พอพอสำเร็จ สวัสดีพี่นะครับ มาพี่น้องวันนี้มาก่อนอื่นกับสวัสดีพี่นะครับ
จ้า
มามามาพี่น้องมา สดสดสด เอา ใส่ จุ <laughs> ที่ขาดว่าไดพี่น้อง
จุจุจุ
ขาเสียก่อน สมโอที ครับ กินละโอเลย เนื้อสดๆได้เลยครับเขาขามึงเที่ยงได้โทรไปหาหมูว่า ยังไม่หมดเลยตับว่าท่าน ขาเสือจังเลยก่อนพี่น้อง มันจะพี่น้องเด้อ ครับ ฟาด ถือกินกับวินหัวเหรอ อืม มา บ่ต้องเว้าหลายครับ อืม แซ่บ แซ่บเอาเถอะ
แจ่วขมขนาด
สูตรไหนสูตรใจแต่ดำ เนี่ยแต่ดำให้แก้วแซ่บดีครับพี่น้อง สีก เบื้องสามสิบกิโลครับหัวหน่อยครับสี่กรด พี่น้อง สีกพันตับ เนื้อนอกพี่น้อง ปุ่นนะเนื้อนอก คำใหญ่ๆเลย
พริกไทย
เอาพริกน้ำมันนะเอาพริกมันนะ พี่น้อง
พวกงู
เจียว แซ่บๆตุ้ยเลยพี่น้อง อืม
อ่ะเขา เน้นเขาบ่
ปาด จังมาแซ่บแม่นแท้เนี่ย
อืม
รอยเลือด เมื่อวานรอยเลือดหมู มื้อนี้รอยเลือดเนี่ย สุดแห้งพี่น้อง เต้นยึกๆเลย ครับ ครับนี่ให้ เอฟ ซี เบิ่งได้เถอะ เอาใส่กล้องเพิ่นเบิ่งได้เถอะ
ตับหวานจ้ะ
อืม แซ่บ ตับก่อนยังไงพี่น้อง ออกหน้าจอทอดทัดไปรถ พี่น้องซีบัง ปุ่นนะย่อยตัวกิ๊บ อืม ตู้แซ่บครับ ขอใบยี่หร่านได้ไหมจ๊ะ กะเพราไง รับกินข้าวดีๆครับพี่น้อง ปุ่นนะปุ่มใส่เลย พัน เจียว เจียวสูตรยายตาดำ อืม เสร็จแล้ว ขาเจียวอีกบังเลยเป็นยังครับ ขออยากขาเจียวอีกบังกันด้วยพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา น้ำเหลืองอุ้ยน้ำสวมน้ำสวม สุดยอดพี่น้อง คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง แสดงความคิดเห็นมาอยากให้สร้างอุดเป ที่ยังทุกเบิ่งกันเลยทุกกินกันเลย ครับ รับฟังทุก ปัญหาทุกคนแหละครับผม ถ้าอยากยังกับคอมเมนต์มา เนื้อนอก อืม สุดครับ อืมอืม คือพ่อยครับ
ตอนนี้
อืม
ไปกินเที่ยว ไปกินเที่ยว
เอาตามไปเพิ่งกินเที่ยวมึงเนี่ย
อืม
อืมสี่คนสี่เพิ่งกินเที่ยวเอ้ย ในห้องฮะตามมึงไง
ไปกินเนื้อแล้ว
เดี๋ยวข้ามได้ไหมยัง
เพราะมันจะอยากมันห้อง มันอยู่ไกลมันงาม
อืม หันจะทงจะครับเนาะ อืมครับยัง ครับนะ
ห้องไหม เห็นงานวะ
อืม โอ้เหนียวตุ้ยบัดเนี่ยเหนียวตุ้ย
เจียวขมค่าขนาด
ใส่
ต้องขมต้องเผ็ด
จวดอืม
มันบอกตัวร้าย
อืม ขายไม่ไหมครับคนนี้ห่อนๆร้อยเดือด มาพริกสวน ที่ว่าได้ ทำไมไม่ผมไม่ได้เลยครับเนี่ยเนี่ยถ้าผู้อื่นไปซื้อเขาก็ซื้อตามให้ตามอำเภอใจพี่น้อง ไม่บ่เท่า อันนี้ผม อุ่นอัวนี่ครับอุ่นอัวเลย
ข้าประจำ
เออครับจำ ไปหาลือหาอุ่นอัวทั้งน้ำทั้งติ๊กเขาเลย สิมาเอาเนื้อหอยย้วนให้ผมผมเบาเด้ผมอุ่นอัวเลย
พอเด้อ
หืม พอที่สุดนะ อืม หนึ่งมาหนึ่งมา
เป็นนี่ยัง
ใครสู้
เดี๋ยว
เส้นทางออกจากปากมือเอาพ่อแล้วปะ
เอาแล้ว มีนักกินตรงนี้อยู่
เพิ่นอยากกินทุเรียน เรียนแต่ดำอยากกินทุเรียนไปซื้อทุเรียนนะเถ่ามาใส่ ไปทางทุเรียนมาตั้ง หน่วยเดียวเก็ดร้อยพี่น้องเอ้ย
หน่อยเขาจะออกไปสิ
หืม ฮ้อนเด้อพี่น้อง คนที่ฮ้อนเป็น
เนาะ
ฮ้อนน้ำใบยี่หร่าพี่น้อง
ต้องบอกพริกหมากเนาะ
โอ้ยฮ้อน เพชรเนี่ยครับใบในเพชรใบยี่หร่าเนี่ยเพชร สิ่งเรื่องพี่น้องเด้อ หัว หัวหน่อยครับบ่พี่น้องมึง ตัวซ้ำกระป๋องนี่นะตัวซ้ำหมาหน่อยตัวซ้ำหมาพิษบูอยู่แล้วนี่ นี่เบิ่งสามสิบกีบ นี่จะงัวงัวงัวหน่อยแท้นี่เบิ่งเบิ่ง สามสิบกีบซ้ำแพะเนาะซ้ำแบะเนาะ
เจียวอยู่บ่
ฮะ อืม
คนละมุมเลยเนาะ
ฮะ
เด็กหน่อยพวกนี้คนละมุมเลย
ขอกระดูกอ้วนมา ให้ปิงปองกับน้ำโชค อยู่คนละแก่เลยพี่น้อง มาพี่น้องมาพูดนะ เห็นป่ะ แดงๆเลยครับ เด็กกินทุเรียนหลายไปหน่วยทุเรียนหน่วยเดียวเก็ตร้อยพี่น้องผมก็เห็นอยู่ละเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งในเนื้อมันยังงามป่ะครับ
งามงาม
หืม
งาม
มาพี่น้องมา นอก นอกตับ ผักขี้ริ้ว ใช่ปะ
แต่ งามพอดี
ส่วนอารมณ์เลือดมัน พักหนึ่งมีบ่เหรอพักหนึ่งมั้ง
เด้
ฮะ โมโห เจ้าพังเป็นพักยัง เมียเป็นผู้ซื้อ ผมอยู่กับเขียงเหนือครับพี่น้อง เลือด
คุณเลิศ
ฮะ
คุณเลิศ
ใบชะพู
อย่ามาอี ไปสุภาพ
ป๊าดเนื้อโลนึงกินผู้เดียวเนาะ พี่น้อง ตับมันต้องมีหนอกใส่นี่เนื้อหนอกนะครับมันๆเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนะครับ สูบเลือดจังไหมคอรองคอ สูบเลือดแดงๆพี่น้อง สดดังโกโก้รส อืม กินแล้วหันบ่มี น้ำยานี่ไปบ่ได้เด้พี่น้องต้องมีน้ำยา กัดซะก่อน มาพี่น้องนะ กระดาษมั้ง สูเลือด คลิปนี้ ต้องขอโทษขออภัยคนที่มากิน เลือดเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย แต่ในส่วนตัวในส่วนตัวผมนะผมมักแดงๆ ครับ ย่อยจะกินเลย อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม พี่น้อง <coughs> ต่อไปสร้างอุ่นกับสิเฮ็ดคลิปแบบเต็มรูปแบบแล้วครับ บ่ได้ตั้งโต๊ะกินจังซี่มา นั่นต่อไปก็สิตั้งโต๊ะแบบนี้ล่ะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คลิป <coughs> ที่ไร้สาระที่ที่บ่จำเป็นก็สิบ่ลงครับก็สิลงแต่คลิปแบบนี้แหละ ครับ ก็สิเจอยาย เอ๋ ยายตาดำ <coughs> ช่างอุดก็ในรูปแบบนี้ครับ จริงๆแล้วผมก็ผมบ่เป็นคนที่กินเนื้อเก่งหรอกครับแต่ว่า ก็ชื่นชอบ ในการกินมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ เนื้อเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็ฆ่าเองเดะ แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ฆ่าแล้ว แต่ก่อนผมเป็นผมฆ่าเนื้อเด้ครับ ครับ ครับ โอ้คำนี้อยากให้ลุงหลุย เบิ่งเด้เนาะ ลุงลุงหลุยบ้านสูงเบิ่งเด้เนาะอาจารย์เนาะ ครับเบิ่งเด้อลุงเอ้ย คำใหญ่ๆหลานกินเพื่อ <laughs> ครับ อืม แซ่บแม่นครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ เจอกันคลิปหน้า ฝากไว้จักหน่อยนะ กดติดตามให้จักหน่อยนะ ก็อย่าลืมสิงตาน้อยเบิ่งน้อยๆกันได้ดอกพี่น้องไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม